มีรถซิ่งเนี่ยนะแล้วก็ ดีแม็ก ซิ่ง รถหัวลากอ่าอันนี้ตัวแรกก็จะเป็นทรงหมกฟอร์มช่างนะ แล้วก็ตัวต่อมาก็เป็นกนกนะ สกิน โฟร์คิง นะครับกนกที่เคยแจกแจกไปแล้วใครที่มีไฟล์เก็บไว้ก็รักษาไว้ให้ดี เสียงตรงรุ่นทุกคันนะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมช่อง Uncle Jack ลุงเล่นเกมนะครับ วันนี้ก็จะเป็น Modpack ตัวแรกกันนะสำหรับช่องใหม่นะครับ ก็จะเอา Modpack โฟร์ King นะครับ สไตล์ โฟร์ King นะเอามาแจกนะครับ ก็ Modpack ตัวนี้พี่ไม่ได้ทำเองทั้งหมดนะครับ เป็น เอ่อ เอามา modify ต่อนะครับ อย่างเช่น อันนี้ที่เห็นอยู่นะ เป็นเมนูก่อนเข้าเกมก็จะเป็นภาพจากในหนัง โฟร์ King ในภาคแรกนะครับ นะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยแล้วกันนะ แป๊บ เข้าเกมไปเลย ปิดเสียงกันนะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ อ่า นี่ภาพโหลดก็สวยๆเลยเนาะ เข้าเกมมาก็นะเห็นภาพสวยๆแบบนี้ก็คือพี่ไปลงเพิ่มนะ ดูจากต้นไม้นะครับ ก็เป็นต้นไม้แบบ จี ที เอ ภาคห้านะ อืม ลงต้นไม้แล้วก็สกายบ็อกซ์นะครับ เป็นสกายบ็อกซ์สไตล์ จี ที เอ ห้า เหมือนกันนะ แต่เป็นสกายบ็อกซ์แบบไม่ได้สวยมากนะ ไม่มีแบบเมฆเมฆอะไรแบบ ที่แบบสวยๆนะ อันนี้จะเป็นแบบ จี ที เอ ห้า นะ แล้วก็ตัวเกมที่เขาทำมานะครับ เจ้าของที่เขาทำมาตัวเนี้ยนะ เขาจะใส่ mod ที่ไม่มีรถกับคนไว้ แต่พี่ไปแก้ไฟล์ออกนะครับ ทำให้มีรถกับคนขึ้นมา เมืองก็จะไม่เหงานะ แต่ว่าแต่ก็ออกมาน้อยอยู่ดีเนาะ เออ รถก็น้อย แล้วก็มีคนเนี่ยเห็นปะมีคนนั่งตามหน้าบ้านนิดหน่อย ไม่เยอะ คนเดินข้างทางก็ไม่เยอะ รถก็นานๆมาสักคันหนึ่งเนี่ยนะ เห็นปะ ก็รถน้อยๆมันก็ดีอย่างหนึ่งคือว่าเราก็ซิ่งได้อย่างเต็มที่เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในตัว Modpack ตัวนี้กันเลยนะว่าพี่ทำอะไรไปบ้างนะครับ มา Player เอ็ม จี หรือว่าผู้เล่นนะ ก็จะเป็น ซี เจ เหมือนเดิมนะ แต่ว่าใส่ action ใหม่เข้าไป ถ้าเดินนะ ดู ถ้าเดินแบบ อ่ะ ล้วงกระเป๋าอย่างเงี้ยนะ เออ ถ้าเดินล้วงกระเป๋า แบบว่ากุยๆหน่อยนะ เออ ประมาณนั้น อ่า แล้วก็มีที่เห็นนี่เป็นจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ แต่จะเป็นจักรยานทรงเชงนะนี่ดูดิมีชุดสีของเวฟ ร้อยสิบนะ แล้วก็เบาะปาดบางนี่มีคอเลตด้วย แล้วก็มีพวงมาลัยด้วยนะ เออ เออ ขี่ แล้วก็มีโช้คด้วย คือว่าติดเครื่องนี่ก็เหมือนมอไซค์เลยอ่ะ เออ นะ อืม เดี๋ยวมาดูสกินกันหน่อยละกัน เดี๋ยวพี่ปรับเวลานิดนึงจะได้สว่างสว่างนะ ก็ไปประมาณเที่ยงละกันนะ แล้วก็ลงมอดเวลาสมจริงด้วยนะ หนึ่งนาทีมีหกสิบวินะ หนึ่งชั่วโมงก็มีหกสิบนาที อันนี้คือแบบเหมือนชีวิตจริงเลยนะครับ แล้วก็ท้องฟ้า จี ที เอ ห้า เหมือนเดิมนะ เอ่อ เดี๋ยวเลือกท้องฟ้าแบบคมชัดหน่อย เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวแบบว่าขาวๆ มันก็จะทำให้รถเงาขึ้นด้วยนะ อ่า ท้องฟ้าสีขาวได้ไหม รถที่ผ่านไปมาก็จะเงาด้วย แล้วก็มันอยู่ที่การปรับตรงนี้ด้วยนะ กราฟิกนะครับ ก็พี่ปรับไว้แบบว่ากลางๆนะ เนี่ย ตรงเนี้ย แบบว่าไม่ได้เยอะมาก กลางๆ มีเดียมนะ ปิดเงาด้วย แต่ถ้าไม่ปิดเนี่ย เวลาอัดหน้าจอมันก็จะแบบแหลกๆนะ อืม ลองถ้าเกิดเครื่องแรงๆก็ไปเปิดกันได้เลย นี่ภาพก็จะสวยๆต้นไม้นะ สมจริง ท้องฟ้าก็สมจริงนิดนึงเหมือนกับหมอกลงอะไรเงี้ย อ่า เดี๋ยวมาดูที่สกินกันก่อนนะ สกินพี่ก็ลงเพิ่มไปเยอะเลยนะ เป็น Modpack จาก โฟคิง ก็คือที่เคยแจกแจกไปนะ ในช่องเก่านะครับ อ่า อันนี้ตัวแรกก็จะเป็นทรงหมกฟอร์มช่างนะ แล้วก็ตัวต่อมาก็เป็นกนกนะ สกิน โฟคิง นะครับ กนกที่เคยแจกแจกไปแล้วใครที่มีไฟล์เก็บไว้ก็รักษาไว้ให้ดีนะ <laughs> อ่า แล้วก็ต่อไปก็เป็นเฉลิมศาสตร์นะครับ ต่อไปก็เป็นญาตินะ ไอ้ญาติ ญาติเด็กบ้าน แล้วก็สกินเก่าเขานะ เออ นี่แล้วก็บูนะครับ มีอีกเยอะเลยนะ แต่ที่หลักๆที่พี่ใส่เข้าไปก็มีนี่ไฟเอ็มก็มีประมาณนี้นะ พวกสกินฟอร์มช่างนะครับ นะ แก๊งบัลลาสก็จะเป็นกนกนะ ส่วนแก๊งเขียวเราก็จะเป็นบูนี่นะ บูผมยาวเนี่ยนะ นี่ นี่ก็มีชื่นด้วยนะ เออ อันนี้ก็สำหรับสกินนะ ก็ประมาณนี้ มีเยอะกว่านี้แต่ว่าลองเปิดดูแล้วกัน มันเยอะเหมือนกันแหละ อ่า เอาไงดี ไปไหนต่อ มอไซค์ เดี๋ยวรีวิวมอไซค์ก่อนละกัน มอไซค์ บี เอฟ สี่ร้อย ก็ Yamaha Finn นะ ส่วนไบค์ บี เอ็ม เอ็กซ์ ก็จะเป็นเนี่ยเวฟทรงเชง จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ แต่เป็นเวฟทรงเชงนะ ใส่ชุดสีเวฟ นี่ Mountain Bike ก็จะเป็นนี่รถขายไอติมวอล เออ แล้วก็ Freeway จะเป็น Drag Bike นะ เป็น Nova Dash นะ Drag Bike Faggio ก็จะเป็น เวฟเขียว นะ น่าจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือเปล่า ไม่ไม่แน่ใจ ส่วน เอฟ ซี อาร์ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะ เออ รถตำรวจนี่ก็เป็นประมาณ โหไปยึดรถ เด็กแว้นมาปะเนี่ย รถตำรวจ นี่อันนี้ก็ดีมนะ พี ซี เจ ก็เป็น ปลาวาฬนะปลาวาฬเหลือง พิซซ่าบอยก็เว็บ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ซันเชสจะเป็น บิ๊กไบค์นะ อืม บิ๊กไบค์ Honda Big Bike นะครับ อืม เวฟาเลอร์ นี่ก็เป็น ไฟเลี้ยวบังลม นะ ร้อยยี่สิบห้า อ่า เสียงตรงรุ่น ทุกคันนะ อ่า เดี๋ยวไปดู ตรงหน้าโรงเรียนบูก่อนดีกว่า นี่ยกล้อได้ เฮ้ย ตั้งฉากเลย เฮ้ย อ้าว แล้วมันไม่ลงว่ะ <laughs> มันไม่ลงกลางงี้วะ นี่ burn burn ได้ขนาด เอาหลุม ขนาดล้อตั้งอยู่ยัง burn ได้เอาคิดดู โอ้ยบิดพุ่งพุ่งอย่างเดียวเลยคันนี้นี่ แรงจัด อ่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าโรงเรียนบูหน่อยนะ จากจุดเกิด ซี เจ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายไปนี่นะ ก็จะเป็น หน้าโรงเรียน บูรณพลนะไหนไปดูไกลๆ นะ หน้าโรงเรียนบูนะ นี่ นี่ก็เป็นหน้าโรงเรียน ส่วนในโรงเรียนก็ ก็จะมี อ่า อีเวนต์ มีภารกิจด้วยนะ นะ เข้าไปในวงแดงมันก็ตีกันอยู่ ก็มีกนกกับบูตีกันอยู่นะ ตอนนี้แต่ว่า สู้กันแบบในแนวไฟขับ นะก็ยืนเชียร์กันอยู่นะ ต่อยกันอยู่นั่นเห็นไหม นะ อันนี้ก็เป็น โรงเรียน บูนะ เออ เดี๋ยว ไปดู ฝั่ง อ่า ของชื่นกันบ้าง ชื่นก็จะอยู่ นู่นนะ ไกลหน่อย ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไป นี่พี่ลงมอดหญ้าไปด้วยนะ จะมีต้นไม้ใบหญ้าแบบว่าสวยๆสมจริงเลย ทางไหน ทางนี้เปล่าวะ เออ มันจะอยู่แถวทางรถไฟอ่ะ เนี่ย คนไม่ค่อยมีรถไม่ค่อยมีมันก็เลยแบบ ซิ่งได้ยาวๆหน่อยนะ นี่จะถึงแล้ว เฮ้ย เลยวะ ตรงนี้เปล่าวะ น่าจะอยู่ทางนู้น มันอยู่แถวทางรถไฟ รถไฟใช่ไหม ฝั่งนี้เปล่าวะ อืม ตรงนี้ตรงนี้ โรงเรียนตัวเองอาจจะไม่ได้อะ ชื่น เดี๋ยวก่อนนะ มาจากตรงนี้ นี่นี่นี่เห็นป้ายแล้ว หน้าโรงเรียน อ่ะ นี่นะ หน้าโรงเรียน ประชาชื่น เข้าไปก็มีอีเวนต์อยู่นะ เออ มีอีเวนต์อยู่ นี่ลงมาละลงมาละ mod เพิ่งโหลด ในโรงเรียนนะ นี่เหมือนก็จะเหมือนเหมือนแบบว่ากำลังประชุมรุ่นน้องกันอยู่ อ๋อ ไอ้นี่กระโดด กระโดดหลบ เหมือนประชุมรุ่นน้องกันอยู่นะ นี่ นั่นมียืนคุยกันบนกำแพงด้วย อ่ะ อันนี้ก็ชื่น เดี๋ยวไปดู โรงเรียนต่อไปนะ มันจะต้องวาร์ปไปหน่อยเพราะว่า มันอยู่ไกลนะ แล้วก็มาที่มาร์ค นะอยู่ตรงสนามกีฬานี่แหละวงกลมเนี่ยนะ นี่ แถววงกลม นะ เราก็ mark ไว้ แล้วก็ teleport teleport ไปเลย มันขึ้นมาสี่ดาวเลยเว้ย อ้าวไม่ใช่นี่หว่าตรงนี้ กด mark ผิดที่ นี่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 มันจะอยู่ตรงนี้ เออ นี่ อ่า มาอยู่แถวนี้ละ มันจะอยู่ในซอยนี้ คนก็จะน้อยๆหน่อย เรียกรถมาคัน เอาไม่ใช่ เรียกรถก่อน นี่ ขี่ยามาฮ่าฟินไปแล้วกันเนี่ย อยู่ในนี้นะครับ น่านกนกอาชีวะนะครับ นี่นะ พามาดูหน้าโรงเรียนนะครับ ขี่เข้าไป เดี๋ยวมันก็จะโหลดมอดขึ้นมา น่านมาละมอด นี่ จะมีอีเวนต์เนี่ยรูปเสื้ออะไรเงี้ยนะ ก็สามารถ แต่งตัวเป็น โรงเรียนนั้นได้นะ นี่ก็กำลังบีบ รุ่นน้องกันอยู่ นี่นะ เห็นไหม อืม ก็จะเป็นสกินที่พี่ลงเอาไว้นะ มันก็จะขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวไปดู โรงเรียนสุดท้าย กันนะครับ อินนะ อินน่าจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้หรือเปล่า teleport นี่แหละอยู่แถวนี้แหละเมืองเนี้ย เดี๋ยวดูก่อนนะ อืม เดี๋ยวหาก่อน น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ อ่า เจอแล้วนะ ก็เมื่อกี้ก็บินหาอยู่แป๊บหนึ่ง นี่ เดี๋ยวให้ดู มันจะอยู่ตรงนี้เลย นี่ นี่ ที่กระพริบกระพริบเนี่ยนะ อยู่เป็นเมืองเล็กๆ ข้างบนเมืองของ ซี เจ เนี่ยนะ นี่ตรงนี้เลยนะ มาร์กเอาไว้แล้วก็มาโผล่ได้เลยตรงนี้ ก็จะเป็นนี่อิน โรงเรียนอินนะ นี่ของพี่ลงมอดต้นไม้ไว้กับใบหญ้านะ ก็สมจริงขึ้นมาเลย ข้างในก็จะมีเหมือนกันเนี่ย เหมือนกับ นี่ มีซ้อมมวยกันอยู่ด้วย เออ เนี่ย ข้างในนะ นี่ มีรถแบ็คไบค์จอด แล้วก็นี่นะ มีรุ่นพี่กับรุ่นน้องคุยกันอยู่นี่ เราก็สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ นี่ตรงนี้ อ่า ก็จะเป็นอินเลยนี่นี่ มีท่า ถ้าดึงของจากกระเป๋ากางเกงออกมานะ นี่ อ่า นี่นะ มีครบเลยนะ สี่โรงเรียนนะ อืม ส่วนรถยนต์นะ เดี๋ยวดูรถยนต์กันหน่อย นี่ ดูแบบเร็วๆเลย นี่ นี่มีรถซิ่งนี่นะ แล้วก็ ดีแม็ก ซิ่ง รถหัวลาก รถ รถสิบล้ออะไรอย่างงี้นะ ลายการ์ตูนเงี้ย รถซิ่งก็ ก็มี จี ที อาร์ ด้วยนะ เห็นอยู่ รถคอก รถตู้ทึบ นี่ แล้วก็รถเมล์เนี่ยนะ เออ รถเมล์ก็มี อืม นี่ รถแห่ สีไม่ขึ้นนะ ต้องรอแป๊บหนึ่ง เออ มีอีก ไหน อ่า สิบล้อเห็นไหม แล้วก็มีรถดัมนี่นี่นี่คันนี้ ดัมได้ด้วยนะ คันนี้คือว่าเหมือนจริงมากเลย ที่ปกคลิปก็มีคันนี้ นี่ แล้วก็ตู้ทึบ นี่นะ เปลี่ยนสีได้อ่ะ มี ก็เดี๋ยวลองเลือกๆดูแล้วกันนะ ส่วนเสียงก็ตรงรุ่นนะครับ ก็สวัสดีคนที่เพิ่งเคยเข้ามาดูด้วยนะ ก็ฝากกดติดตามช่องลุงเล่นเกมด้วยนะ อืม เป็นช่องใหม่นะครับ ที่ไม่ใหม่มากคนก็จะจำช่องเก่าได้อยู่นะ มีน้องที่บอกว่าโหพี่คิดถึงช่องขับไปปั่นนะ ช่องเก่า ไม่ต้องคิดถึงหรอก เพราะว่ามันช่องเดียวกัน <laughs> ทำเกม อ่า คลิปเกี่ยวกับเกม จี ที เอ สไตล์เดียวกันเลย แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆ แล้วก็ลบคลิปเก่าออกไป แค่นั้นเอง ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ สไตล์เดิม นี่อ่าวันนี้ก็เอา Modpack โฟร์ Kings มาแจกนะ เป็นการ modify นะครับทำให้น่าเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ สวัสดีสมาชิกที่เพิ่งเข้ากดที่เพิ่งกดเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็หมื่นกว่าหมื่นต้นๆแล้วนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นะ ส่วน mod ต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวไปคิด mod ก่อนนะ ตอนนี้ก็เล่น mod ตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน ถือว่าเป็น modpack ที่ประเดิมช่องใหม่เลยนะ เออ มีรถสวยๆเพียบเลยนะ อันนี้ไม่ซ้ำใครแน่นอน เพราะว่าพี่ modify ขึ้นมาใหม่สวยกว่า อ่า สวยกว่าเดิมอะเยอะนะ โอเคนะครับ แล้วเจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม